การท่องเที่ยวเมื่อคุณได้มาสัมผัสยังสถานที่นั้นๆย่อมให้ความรู้สึกที่แตกต่างไป หลายคนมาเที่ยวทะเลด้วยหลายเหตุผล บ้างก็มาเพื่อพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศ บ้างก็มาหาความสดชื่นจากเสียงคลื่นและไอทะเล บ้างก็มาเพื่อปลดปล่อยความคิด หรือบ้างก็มาเพื่อทิ้งความทุกข์ ด้วยหลายๆเหตุผลเหล่านี้ทำให้ทะเลยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในใจนักเดินทางเสมอครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลชะอำนะครับจังหวัดเพชรบุรีครับที่นี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับที่ผู้คนชอบมากินมาเที่ยวที่นี่ครับซึ่งหลายคนนะครับคงมีความทรงจำดีๆในวัยเด็กมากมายที่นี่ครับจนถึงทุกวันนี้นะครับนักท่องเที่ยวมากมายนะครับก็ยังคงมาเที่ยวที่ทะเลชะอำอยู่ ซึ่งนั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมไทยแลนด์และผมนะครับยังคงอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ ความนิยมของชายหาดชะอำนะครับมีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับที่นี่นะครับเป็นที่นิยมของเจ้านายชั้นสูงนะฮะนิยมมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าเขาเชื่อว่าที่นี่เนี่ยสวยนะครับไม่แพ้กับหัวหินเลยซึ่งปัจจุบันนะครับคนก็ยังเชื่ออย่างนั้นนะครับและที่นี่ยังมีนักท่องเที่ยวมากมายมาเที่ยวอยู่ครับก่อนที่จะไปเที่ยวต่อในวันนี้นะครับผมก็ได้รองท้องนะครับด้วยเกี๊ยวหมูลุยสวนนะครับจาก CP ครับแป้งบางครับเนื้อหมูทรงเครื่องนะฮะราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผมใช้เวลาแค่ไม่นานครับคุณก็สามารถอร่อยจี๊ดจ๊าดโดนใจแบบลุยสวนแท้ๆได้แล้วครับ
Love you in the fall, never forget you. The winter's coming along.
ด้วยความที่เป็นชายหาดที่ใกล้นะครับและสะอาดที่นี่จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวครับนอกจากนี้นะครับยังมีชื่อเสียงเรื่องของอาหารทะเลครับที่ชะอำนี้นะฮะคุณสามารถหาอาหารทะเลที่สะอาดนะครับถูกสดและก็เต็มไปด้วยคุณภาพครับ
Trouble now, just don't care. I having champagne and lemonade. It can't get any better than this. Now we
และชายหาดชะอำไม่ไกลนะครับคุณก็สามารถซื้ออาหารทะเลที่สดนะครับแล้วก็ราคาถูกได้ที่นี่ครับที่สะพานปลาครับพี่ครับที่สะพานปลานี้อะไรขายดีสุดครับ
ปูม้าค่ะ
เป็นปูม้าเหรอครับแล้วทำไมถึงเป็นปูม้าครับ
เพราะว่ามันหายากแล้วก็เนื้อมันก็อร่อย
อันนี้คือปูม้าป่ะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยปูม้าสดๆเพิ่งขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อฮะที่นี่อันนั้นปูม้านี่ก็คือจับมาจากที่ไหนครับจากทะเลชะอำเนี่ยเหรอครับหรือว่าออกไปอีกไกลออกไปอีกครับ
ทะเลค่ะ ค่ะ ออกไปอีกไกลค่ะ
ออกไปอีกไกลเลยครับ
ค่ะ
แล้วคนที่มาซื้อล่ะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวครับ
เป็นนักท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็แม่ค้าที่เขามารับเราแล้วก็ไปขายอีกทีหนึ่ง
ปูม้าที่พี่ขายนี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ถ้าเป็นไซส์นี้ก็250
ต่อกิโลกิโลละ 250 ใช่ไหมครับ
ต่อกิโล ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี้โลละ
อันนี้โลละ300อ๋อก็ไม่ต่างกันมาก
ใช่ค่ะ
นะครับเอาแล้วถ้าเอาไปขายแล้วล่ะครับถ้าเอาไปขายในเมืองหรือว่าในตลาดนี้จะเท่าไหร่ครับ
ในตลาดส่วนมากแม่ค้าที่มารับจะเป็นแม่ค้าชายหาด
แม่ค้าชายหาดอ๋อก็คือเอาไปแปรรูปเอาไปให้ลูกค้าเอาไปให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเลือกเอาว่าจะนึ่งหรือทำเป็นอาหารอื่นใช่ไหมครับ
ใช่
Immune to any hardship. I can do no wrong.
Good morning, sir. Where are you from?
I come from Holland.
อ๋อมาจากฮอลแลนด์นะครับ So why did you choose to come to Cha-am?
Because we have make a tour from 14 days in the north of Thailand,
อ่าฮะ
and we came to Siam to rest for 4 days.
อันนี้ได้คำตอบนะฮะ เมื่อกี้ถามครับว่าทำไมนะครับถึงเลือกมาชะอำเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมีหาดทรายมากมายนะครับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเริ่มต้นมาเที่ยวเมืองไทยนะครับจากการไปเที่ยวทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ลงมาที่ กรุงเทพนั่นเองนะครับแต่ว่าเขาได้รับคำแนะนำมาครับว่าชะอำเนี่ยมันจะค่อนข้างเงียบแล้วก็สงบกว่าเขาถึงเลือกมาที่นี่นะครับ ณจุดตรงนี้เป็นที่รับส่งอาหารทะเลจากเรือประมงที่ออกไปหาในท้องทะเลของไทยและชายฝั่งเพื่อนบ้าน สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นกุ้งหอยปูปลานานาชนิดที่นิยมนำมารับประทานเรียกได้ว่าเมื่อเราเห็นชายหาดเมื่อใดนั้นก็ย่อมเชื่อได้ว่าเราจะได้รับประทานอาหารทะเลที่สดถูกและมีคุณภาพแน่นอนครับ
Now let's pour a glass of wine, 'cause now we're all alone. I've been waiting all night, so just let
เมื่อกี้นี้นะครับได้เดินดูอาหารทะเลสดๆนะครับที่สะพานปลานะครับแน่นอนว่ามาถึงที่แล้วเนี่ยก็ต้องชิมนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับพี่ดิเรกนะครับเจ้าของร้านปลาทูรีสอร์ทสวัสดีครับ
นะครับ
อาหารทะเลของจังหวัดเพชรบุรีครับมีอะไรที่แบบมีชื่อเสียงและโดดเด่นบ้างครับ
อาหารประเภทอาหารไทยพื้นบ้านประเภทปลาทูต้มยำสูตรโบราณปลาทูแดดเดียวปลาทูชูชีแกงส้มอะไรพวกนี้
อ๋อครับ คือว่าที่เพชรบุรีเนี่ยอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อเลยก็คือปลาทู
มันก็ซีฟู้ดมีทุกอย่างครับเพชรบุรีสมบูรณ์ใช่
เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันอ๋อก็คือทั้งปูปลาหมึกหรือว่ากุ้งอะไรก็ครบเหมือนกัน
ใช่ครับ ครบหมดแล้วฮะ
เพียงแต่ว่าที่นี่เนี่ยจะเน้นปลาทูนั่นเองใช่ไหมครับและปลาทูส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจับมาจากแถวนี้เลยหรือว่าเขาออกเรือไปไกลกว่าเดิมครับ
ใช่ ปลาทูเนี่ยส่วนมากจะอยู่ที่อ่าวไทยนี่แหละเรือเล็ก
ครับ
จะเป็นประมงเรือเล็กจับ คือสดเขาจับกลางคืนและเช้าเข้าไง มันก็ปลาสด
นะฮะ ซึ่งปลาทูนี้ก็จริงๆแล้วถือว่าเป็นปลาที่คนไทยรู้จักกันดีด้วย
ใช่
นะฮะอย่างวันนี้นี่มีเมนูชื่ออะไรบ้างครับอย่างอันนี้คือ
มีปลาทูแดดเดียว
ปลาทูแดดเดียวนะครับอ๋อนะครับและอันนี้
อันนี้เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูนั่นเองนะครับ
อันนี้น้ำพริกปลาทู
อ๋อน้ำพริกปลาทูหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ดิเรกมากๆนะเดี๋ยวผมขอลองชิมนะครับเมนูปลาทูต่างๆของพี่แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ใช่ ได้เลยครับได้เลยครับ
Hold you close to me, 'cause I've been dying for you, girl, to make love to me. Girl, you You make me feel real good. We can do it till we both wake up.
อิ่มอร่อยกับอาหารทะเลของจังหวัดเพชรบุรีไปแล้วนะครับผมนะฮะได้รู้นะฮะถึงความหลากหลายนะฮะของเมนูที่สามารถทำจากปลาทูได้นะครับอร่อยจริงๆครับแน่นอนนะครับว่ามีของคาวนะครับก็ต้องมีของหวานครับซึ่งที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อมากเลยนะครับเรื่องขนมหวานเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับว่าทำไมที่เพชรบุรีนะครับถึงขึ้นชื่อเรื่องขนมหวานครับ
Let me take off all your clothes. Disconnect the phone so nobody.